สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาไปชมการพายใบตองตึงนะครับ ใบตองตึง วันนี้จะพาไปชมนะครับ ว่าวิธีการพายนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ที่ที่อยู่ด้านหลังนี่คือคุณพ่อสุดหล่อของผมเองนะครับ วิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยนะครับ
การถักไพใบตองตึงมุมหลังคา เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของกะเหรี่ยง ที่เมื่อเข้าสู่หน้าแล้ง ใบตองก็จะเริ่มแห้งหล่นทับบนพื้นที่ป่าไม้ ชาวบ้านก็จะออกเก็บตั้งแต่ฟ้ามืด เพื่อไปเก็บใบตองแห้งสีน้ำตาลใบเรียว เล็กหรือใหญ่ คัดสรรทีละใบที่สวยไม่เป็นรู ถ้าหากเราเลือกไม่ดี รูเยอะ เวลาฝนตก น้ำอาจจะรั่วลงบนพื้นบ้านได้นะครับ
ตอนนี้ผมได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีใบตองตึงของเรานะครับ ที่ได้เตรียมไว้ แล้วก็จะมีไม้เสียบนะครับ ที่สีดำๆอย่างนี้ จะต้องเอาลนไฟก่อนนะครับ เพื่อให้มันมีสีดำ แล้วก็ไม้ไม้ยึดสองเส้นจะมีเส้นใหญ่เส้นหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการพายตองตึงกันเลยนะครับ
ขั้นตอนการพายนั้นมันจะยากตรงที่การการเก็บรายละเอียดจากหัว แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงท้าย จากนั้นจะแพร่ภาพให้เห็นได้ชัดจากพ่อพายนะครับพอเย็บขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วก็มาด้วยขั้นตอนที่สองก็คือนำมาปิดทับก็ทำทีละคู่ทีละคู่ไปเรื่อยๆจนจบท้ายนะครับ การพายปิดท้ายของด้านพายนะครับ คือจะใช้ใบเดียวพับ คู่ แล้วก็ ปิด ปิดพับกลับด้านเข้าหาตัวพายเลยนะครับ โดยใช้ไม้เสียบดังตัวอย่างในวิดีโอเลยนะครับ พอพายเสร็จแล้วก็นำมาวางซ้อนกันนะครับ เพื่อให้แบนราบ นี่ผลงานชิ้นแรกของปีนี้นะครับ เป็นผลงานของผมเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นเป็นพายสำเร็จรูปแล้วนะครับ จบกระบวนการการพายใบตองตึงนะครับ จากนั้นจะเอาออกมาใช้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ